คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าสิบปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานในการรับชม โอเคครับก็ จุงกะครับจุงกะ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะฮะ เอาคลิปนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานสิบล้อครับ บ่อนี้ใครจำกันได้บ้างนะครับเมื่อก่อนก็อาจารย์ออดก็มาตักดินนี่แหละนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ สิบล้อครับสิบล้ออู้ โอ้ นี่ครับฮิตาชิสองร้อย แซด เอ็กซ์ สองร้อย ห้า จี ครับตัวนี้ ห้า จี หก จี นะครับ <laughs> อันนี้ตอนนี้ก็จะทำการ เกาหลังแล้วครับ <laughs> เพราะว่าดินเปียกมากเลย โอ้ เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยครับ ถอยหลังลงไปเลยครับนี่ ติดกระบะครับ เมื่อก่อนอาจารย์ออสจะตักอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหม หน้างานก็ น่าจะ สิบล้อเขาก็เพิ่งน่าจะทำงานนะครับเพราะว่า มีรอย ออกไม่เยอะเท่าไหร่ครับน่าจะทำงานได้ไม่กี่วัน นี่ครับสิบล้อติดกระบะก็ต้อง แมคโครอย่างเงี้ยครับ แซะเองไม่ไหวครับตาย ติดทีนึงไม่ใช่น้อยๆครับ เกาครับเกา ดินค่อนข้างเปียกครับ จะเหนียวเหนียวหน่อย ฝั่งโน้นก็จะเป็น พี่โม่ครับ พี่โม่พี่โม่ พี่โม่จอด โอ้ติดเยอะเหมือนกันครับน่าจะเป็นสองสามเมื่อกี้นู่นละมั้ง เก่ายังไม่หยุดเลยครับ แม่แต่ไม่รู้ว่าสายโหดเรายังอยู่หรือเปล่าครับใครได้ชมคลิปก่อนนะครับเมื่อก่อนที่ผมได้มาดูเออที่ ที่ผมได้มาถ่ายให้ดูนะครับ จะมีอยู่สายโหดอยู่คันนึงครับ แรงมากคันนั้น อื้อ อื้ออัน พี่หลงครับพี่หลง อันนี้หอนจัดนะครับ โอ้ โอ้โอ้โนโอ้ไม่ไม่นะ ทำไมมันไงอย่างงี้ จะไปหาพี่โม่แล้วครับ อืม เราไม่ได้ครับเขาทำงานครับเรากิกะครับ โอ้ดินเหนียวครับนี่ ขนาดเมื่อกี้ไม่โคเนี่ยเริ่มจะมีดินโอบแล้ว แม่ขาโหดไม่อยู่ครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วครับนี่ จะมาตามดูสายโหดซะหน่อย ไม่เห็นแล้วครับ แต่คันนั้นแรงจริงครับ เสิร์ฟถึงที่ครับ แหมติดเมื่อกี้ไม่โคแทบจะมองไม่เห็นฟันแล้ว ถอยไปแล้วครับพี่หลงเรา สายหอนเลยนะครับนี่ หอนจัด เสียดายครับสายโหดไม่อยู่ ไม่รู้ไปทางไหน ดูครับเหลือเยอะเหมือนกันครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็เหลืออีกล็อกนึง โอ้นิ่มมากเลยครับนิ่มมากเลยครับ วางดินนิ่มๆ โอ้น่าจะเต็มแล้วครับ โอ้ยังไม่พอครับ มีสิบล้อวิ่งอยู่สามคันครับกับ รถหกล้อคันหนึ่งครับ ขาแรงเราไม่รู้ไปไหนเลยครับแม่เสียดายจริงๆเลย ไม่งั้นมันครับงานนี้ โอ้พี่หลงเต็มก่อนแล้วครับฝั่งนู้น โอ้ หอนจัดครับ อยู่นู่นยังหอนเลยอ่ะ อยู่นี่เต็มครับ หกล้อครับยางเก้าครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวดูพี่หลงครับ โอ้ฝุ่นตลบเลย อืม ตายแล้วตายแล้วผมอยู่ตรงนี้ผิดที่หรือเปล่าเนี่ย เอา เอา เออ เอาอยู่ฝั่งนี้ครับกับหกล้อบ้างอืม ตายแล้ว ตายแล้ว โรคปอดถามหาแล้วพี่น้องเอ้ย อืมมาเต็มครับฝุ่นมาเต็ม เขาไล่ผมทางอ้อมเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่ไหวแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูทิศเทกันแล้วกันครับผม อู้คลิปนี้ เอ่อ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมรอติดตามคลิปหน้าเด้อ ไปดีกว่า คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ